ทำไมคนจีนชอบบูชาฮกลกซิ่ว 1. เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบในชีวิต ฮกลกซิ่วแทน3สิ่งที่คนจีนต้องการที่สุด ฮก คือความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวดี ลก คือลาภ ยศ ตำแหน่ง ความสำเร็จในงาน ซิ่ว คืออายุยืน สุขภาพแข็งแรง 3สิ่งนี้รวมกัน คือชีวิตที่สมบูรณ์ 2. เชื่อว่านำโชคลาภและความเจริญมาให้ คนจีนให้ความสำคัญกับฮวงจุ้ย การตั้งรูปปั้นสามเทพไว้ในบ้านหรือร้านค้า เชื่อว่าจะช่วยให้เงินไหลมา งานก้าวหน้า ครอบครัวมีความสุข เหมือนเปิดทางให้พลังมงคลเข้ามา 3. เป็นความเชื่อที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ คนจีนให้ความสำคัญกับการสืบสานความเชื่อ บ้านไหนมีเทพสามองค์นี้ติดบ้านมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า ก็จะบูชาต่อกันไป ถือเป็นเครื่องหมายแห่งความเป็นสิริมงคลของครอบครัว 4. สื่อถึงพรสามประการที่เปลี่ยนชีวิตได้ฮกลกซิ่วไม่ใช่เทพที่น่ากลัว แต่เป็นเทพให้พร และพรของทั้งสามองค์ คือสิ่งที่คนจีนต้องการที่สุดในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่เป็นคติสอนใจว่า คนเราต้องมีความสุข ต้องมีฐานะ และต้องมีสุขภาพดี 5. ใช้เพื่อความเป็นสิริมงคลในการค้าขาย ในร้านค้าคนจีนมักตั้งสามเทพไว้หน้าเคาน์เตอร์ เชื่อว่าจะดึงดูดลูกค้าให้กิจการมั่นคงฮกลกซิ่วจึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย สรุปสั้นๆ คนจีนชอบบูชาฮกลกซิ่วเพราะอยากให้ชีวิตมีสุข รวย และอายุยืน และสามเทพนี้แทนทุกอย่างที่คนจีนเชื่อว่าเป็นความสำเร็จของชีวิตมนุษย์